เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อช่วยรวบรวมข้อมูล เพื่อช่วยในการตัดสินใจในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เรารวบรวมข้อมูลจากความน่าจะเป็นของแต่ละสำนักต่างๆ เราไม่ได้หลอกหรือลวงให้ผู้อื่นเข้าใจผิด ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย แนวทางที่นำเสนอเป็นเพียงแนวทางตัวเลขเท่านั้น ใบแรกเป็นแนวทางของแม่ชีสุนันท์นะครับ หนึ่งสองสี่หนึ่ง หนึ่งสามสี่สอง หนึ่งสี่สี่สาม สี่สองหนึ่ง หนึ่งสี่สาม ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ ครับ อีกหนึ่งใบนะครับ เป็นแนวทางตามนี้เลยนะครับ ของอาจารย์เสือนะครับ ให้เด่นสามมา ส่วนเลขกระซิบจากกุมารนะครับ หนึ่งห้าเจ็ด เจ็ดหนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์หนึ่งห้า และหนึ่งเจ็ด ส่วนใบนี้เป็นแนวทางของอาจารย์เรือใบนะครับ รอบนี้ให้สี่ เก้า และหนึ่งเด่นหนึ่งนะครับ ในตัวเลขก็จะเป็นห้า สี่ เก้า ประมาณนั้นนะครับ ต่อไปนะครับ รอบนี้นำมาฝากติดไว้นะครับ ติดหนึ่งไว้ก่อนนะครับ สำหรับ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ติดหนึ่งกับสองนี่แหละครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปเป็นแนวทางของใบนี้นะครับ ให้เด่นเจ็ด เด่นเก้า เด่นห้า เจ็ดหนึ่ง เก้าหนึ่ง ห้าหนึ่ง เจ็ดสาม ห้าสาม เก้าสาม เจ็ดหก ห้าหก เก้าหก เจ็ดสี่ เก้าสี่ และก็ห้าสี่นะครับ สำหรับแนวทางของใบนี้ครับ ตะพาโชคนะครับ ชุดเด่นใต้ล่างครับ ให้เด่นสองมารอบที่แล้วให้เด่นเก้านะครับส่วนใบนี้จะเป็นแนวทางของเลขพระบอกครับ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ห้าศูนย์สี่ ห้าศูนย์เจ็ด ชุดสองตัวใต้ล่างครับ ห้าแปด ห้าเก้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าสอง ห้าห้า นะครับ ตัวเดียวจะเป็น ห้าเก้า ครับส่วนใบนี้จะเป็นตำราเรียงเบอร์นะครับ ตำราเรียงเบอร์ให้ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ ศูนย์เก้า สามหนึ่ง สามสี่ สามเก้า ห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าเก้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ และเจ็ดเก้าอาจารย์ปู่ฤาษีตาไฟครับ ให้เด่นห้า ห้าสี่ ห้าสอง และห้าหนึ่ง ยามสามตากับเลขพารวยครับในวงกลมนะครับสาม หกและเก้านะครับตรงเลขพารวยนะครับตรงตาจะเป็นเก้ากับหกครับ ต่อไปเป็นท่านพ่อขุนด่านนะครับให้สาม สาม สาม ห้า สาม แปด สาม หก สาม เก้าเจ้าพ่อยี่กอฮงนะครับให้หก หก หก ห้า หก เก้า หก แปดและหก ศูนย์ ยานาคให้โชคครับ แปด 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 ห้า แปด เจ็ด แปด ศูนย์ แปด สี่ สมบัติกุมารนะครับ เด่นเก้า เก้า ห้า เก้า แปด เก้า เจ็ด เก้า สี่เลขเทวดาเด่นเจ็ด สาม เจ็ด ห้า เจ็ด หก เจ็ดและเจ็ด สี่ เลขแม่เบี้ยเด่น เหนือใต้เด่นสามกับเด่นห้า เต่าเผือกพารวยเด่นศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ สี่ พารวยมีโชคชุดสามตัวยี่สิบสี่ชุดตามนี้ครับ ชุดจัดหนักครับชุดสามตัวยี่สิบสี่ชุดตามนี้ครับ เลขมาแรงสองตัวมาตัว สามกับห้า หลวงตาแก้วครับแปด สาม ห้า สาม สาม แปด แปด ห้า ห้า สาม แปด ห้า ทิศทางรวยเด่นศูนย์ ศูนย์ เก้าและศูนย์ สอง คัมภีร์นพเก้าหนึ่งเด่นหก หก แปด หก เก้า หก ศูนย์ สาม หก เก้า คัมภีร์นพเก้าสองเด่นสาม สาม แปด สาม เก้า สาม ศูนย์ เลขพาโชคจะเป็นสาม เก้าครับ สอเพชรสยามเด่นเหนือแปด แปดห้า แปดเจ็ด สองแปดห้า ใต้เด่นห้า ห้าสี่และห้าเจ็ด หลวงตาจันครับเด่นเก้าเด่นห้าเด่นศูนย์และเด่นสามเด่นเหนือเด่นเก้าครับ เก้าสี่ เก้าห้า สามเก้าห้า ส่วนใต้ให้เด่นศูนย์ ศูนย์สี่และศูนย์ห้า เซียนเหนือเมฆครับเด่นเก้า เก้าเจ็ด เก้าแปด ส่วนอาจารย์อนุชามหาชนเด่นสามเด่นห้าเด่นสองเด่นหนึ่งเด่นจะเป็นเด่นสามกับห้าเด่นเด่นเลยจะเป็นเด่นสามนะครับ สามสอง ห้าสอง เก้าสอง สามหนึ่ง ห้าหนึ่ง เก้าหนึ่ง องค์อินหนึ่งครับเด่นเหนือเด่นหก หกห้า หกเจ็ด เก้าหกห้า องค์อินสองเด่นใต้เด่นสาม สามห้าและสามเจ็ด อาจารย์พิชิตเลขครับเด่นห้า ห้าหกและห้าสาม จากเขากรวดครับเด่นแปด แปดศูนย์ แปดสี่ ฟ้ามหาโชค เด่นสาม สามหกและสามสี่ โชคอมรเด่นหกเด่นสี่เด่นสอง หกสอง หกสี่ ขุนศึกพารวยเด่นเหนือเด่นสอง เจ็ดสอง สี่สอง เด่นใต้เด่นเจ็ด ศูนย์เจ็ด สี่เจ็ด อาจารย์ปุจฉาครับเด่นห้าเด่นหนึ่งเด่นสอง ห้าศูนย์ ห้าสาม ห้าสี่ ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า สองศูนย์ สองสาม สองสี่ สองเจ็ด สองแปด และสองเก้าครับ ส่องเลขหวยไอ้ไข่ เด่นเจ็ดเด่นหนึ่งเด่นสี่และเด่นสอง หวยเด็ดคำชะโนดครับเด่นเก้า เก้า ศูนย์ เก้า สี่ สาม เก้า เก้า สอง เก้า หนึ่ง ห้า เก้า เก้า แปด เก้า หก เจ็ด เก้า เด่นเจ็ด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สี่ สาม เจ็ด เจ็ด สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด แปด เจ็ด หก เก้า เจ็ด เส้นทางรวยครับประจำวันจันทร์วันอังคารนะครับ ที่สิบหกให้เก้า ห้า ศูนย์และแปด เก้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า สาม เก้า เจ็ด ห้า สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ สาม ศูนย์ เจ็ด แปด สาม และก็แปด เจ็ดครับ ดับสนิท ดับเจ็ดนะครับก็จะเป็นชุดข้อมูลสถิติสาม หนึ่งและสองครับ รวยฟ้ารวยดินครับเด่นศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์เด่นหก หก สาม หก เก้า หนึ่ง หก สอง หก เลขพลังจักรวาลเด่นห้า สอง สาม ห้า หนึ่ง ห้า แปด เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ ห้า ห้า สอง ห้า สาม ห้า สี่ ห้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า เก้า ห้า เจ็ด ห้า และหก ห้า แจ็คพอตเลขท้ายสองตัวเด่นห้าเด่นหนึ่งเด่นสามเด่นหก เด่นจะเป็นเด่นหนึ่งกับสาม อสหทรัพย์เด่นหกกับหนึ่ง หก สอง หก ห้า หก เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง เก้า ที่เด็ดโป๊ยเซียนนะครับให้เด่นแปดกับสี่ แปด ห้า แปด เก้า สี่ ศูนย์ สี่ สาม เป๋าตุงเด่นห้าเด่นศูนย์เด่นสามเด่นเจ็ดครับ ส่วนสถิติก็จะเป็นหก เจ็ดและเก้าเลขเข้าเป้าเด่นแปดกับเด่นหก อาจารย์นัดครับเด่นสอง สอง สี่ สอง แปด สอง ศูนย์ หนึ่ง สอง หก สอง เก้า สอง เด่นเจ็ด เจ็ด ห้า เจ็ด สี่ เจ็ด เก้า ศูนย์ เจ็ด สาม เจ็ด แปด เจ็ด พลังเต่าหับครับเด่นห้า ห้าหนึ่ง ห้าสี่ สองห้า แปดห้า เด่นเก้า เก้าสาม เก้าหก ศูนย์เก้า เจ็ดเก้า